สายฝนพรำพรำชื่นชมมา ทุกชีวางอกงามสดใส สายฝนโปรยปลายผ่านไป ลมพัดให้ไอหนาวมาเตือน ทุกชีวิตต้องคอยห่มผ้า แต่ไม่ช้าฤดูร้อนก็มาเยือน ยิ้มรับแสงตะวันดังเพื่อนส่องแสงร้อนเหมือนชวนให้เล่นกัน
สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูเพนอีกแล้วนะคะในสัปดาห์นี้ค่ะ สัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วย ฤดูกาลหรรษาค่ะ ครูเพนมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆด้วย ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ อะไรคะ Winter Winter เด็กๆว่าตามครูเพนนะคะ Winter ก็คือฤดูหนาวค่ะ ฤดูหนาวเด็กๆก็ควรสวมใส่เสื้อผ้าให้อบอุ่นนะคะ ดูต่อไปเลยค่ะ Summer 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 คือฤดูอะไรคะ ฤดูร้อน ฤดูร้อนเด็กๆก็ไปไหนคะ ไปเล่นตามหาดทรายชายทะเลนะคะ ต่อไปค่ะ Rainy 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 คือฤดูอะไรคะ ฤดูฝน เด็กๆดูภาพนะคะ เห็นไหมคะ เวลาออกไปไหนก็ต้องสวมใส่เสื้อกันฝนและกางร่มด้วยนะคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ คำศัพท์ของครูเพนในสัปดาห์นี้ สัปดาห์นี้นะคะ ครูเพนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ